ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย มาแล้วนี่เกม My Voice Zoo นะผมเกมที่จะเปลี่ยนเสียงสัตว์ให้เป็นเสียงของเฮา โอ้ยเนาะ หูฟังไม่ active นะผมน้อง แย่แล้วจบไลฟ์แล้วเนี่ย <laughs> จบไลฟ์เดี๋ยวเนี่ย ทำเสียงตลกตลกนะเดี๋ยวก่อนมันเล่นยังไงเนาะมันเล่นยังไง เดินนะผมเดิน อ๋อลอยน้ำได้สบายแต่พอขึ้นบกเหมือนเมาเลย อ๋อให้ซื้อเหรอมี10 บูท มี10 บูทใช่ป่ะ10 บูท ซื้อไปเลยรับเลี้ยงเนาะตรงนี้เนาะ นี่ ชื่อไอ้ขาวเลยเนาะไอ้ขาวเอาบันทึกเสียงก่อนตรงนี้เหรอ
เควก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 
เล่นเล่นดูเล่นดูเล่นดู
เควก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 
เอ๊ะใช้ได้ใช้ได้ลองลองลอง
เควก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 
แล้วมันต้องทำยังไงต่อเนี่ยมี60 บาทแล้ว60 บาทแล้วมี75แล้ว75แล้ว อ๋อบันทึกใหม่คืออะไรอ่ะเสียงใหม่เสียงใหม่ ฮิปฮิปฮิปปี้ ฮิปฮิปฮิปปี้โอเคโอเคได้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  มันจะหาสัตว์ตัวใหม่ยังไงน้อง มันต้องอ๋อ รับเลี้ยงอ๋อซื้อตรงนี้เลยตัวนี้30 บาท อ่ะแกะได้หรอแกะแกะคนเยอะแล้วนะ คนเยอะ แกะเชื่อคนเยอะ
แม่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 ชวบชวบ
อ่ะลอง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 
แม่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 ชวบชวบ
กุ้มกุ้มเลย เอ้ยเดี๋ยวใช้ได้ใช้ได้
แม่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 ชวบชวบ แม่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 ชวบชวบ
มาซื้อต่อ
แม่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 ชวบชวบ แม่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 
ดูดิแพะอ๋อเมื่อกี้แกะตัวนี้แพะเหรออะไรนะเขายาวแล้วกันเนาะ เขายาว
แม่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 ขอตังค์หน่อย
ลองลองลอง
แม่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 ขอตังค์หน่อย แม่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 
ไปดูดิ
แม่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 ขอตังค์หน่อย
เออมาอยู่รวมอ๋อ
แม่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 ขอตังค์หน่อย
เอามาอยู่รวมกัน
แม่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 ชวบชวบ แม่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 ขอตังค์หน่อย แม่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 ชวบชวบ แม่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 ขอตังค์หน่อย แม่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 ชวบชวบ แม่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 ขอตังค์หน่อย
ไปแล้วรำคาญ
แม่แม่แม่
รำคาญเอาเดี๋ยววะไอตัวหนึ่งไอตัวหนึ่ง โอ้150แล้วตัวนี้150ด้วย จิ้งจอกด้วยจิ้งจอกไอแดงแล้วเนาะไอแดง
เฉาก๊วยชากังลาวอร่อยนะ
อ่ะลองดูลองดู
เฉาก๊วยชากังลาวอร่อยนะ
เอานี่แหละ เอานี่แหละ พอดีมา
เฉาก๊วยชากังลาวอร่อยนะ แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย
โอ้ตัวนี้200 250
เฉาก๊วย
อ่ะชื่อไอ้ดำแล้วนะ ไม่รู้อ่ะพี่ตั้งชื่อไม่เก่งอ่ะไอ้ดำแล้วกัน ไอ้ดำแล้วกัน
แควแควแควปิ๊บปิ๊บปิ๊บ แควแควแควปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ป่ะเอาไปประสานเสียงเหรอ อ๋ออยู่โซนนู้นอยู่โซนนู้นมาอยู่โซนนู้น เอามาประสานเสียงดิเอามาประสานเสียง เอามาประสานเสียงดิ
อร่อยนะขอตังค์หน่อย แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอะไรไม่รู้แล้วปวดหัววะ เอาตัวดี อุ้ย แมวไอ้อะไรนะสิงโตทะเลเหรอ มันชื่ออะไรดีมันชื่ออะไรดีตั้งชื่อไม่เก่งอ่ะชื่ออะไรดีมันชื่ออะไรดี อ่ะเขี้ยวยาวแล้วกันนะ เขี้ยวยาว ไอ้เขี้ยวยาว
อังอังอังเอ้า อังอังอังเอ้า
เอาไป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 
อังอังอังเอ้าเอ้า อังอังอังเอ้าเอ้า
ไปไหนแล้วเอาไปอยู่โซนดูได้ป่ะ เอามาประส เอามาประสานเสียงก่อนเอาประสานเสียงก่อนนะ
กังลาวอร่อยนะขอตังค์หน่อย แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย แม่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 เฉาก๊วยชากังลาวแม่แม่แม่ขอตังค์หน่อย
โอ้ตอนนี้เรามี1 พาว 1 พาว 500เอา1 พาว 500มันมีตัวอะไรเพิ่มอีกอ่ะนี่ด้วย
แม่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 
หมีเขาหมีขาวเหรอหมีขาวหมีโคโลก เอ๊หมีโคโลกปิโก้เนี่ยน้องบอกว่าชื่อปิโก้เหรอ ปิโก้ แล้วปิโก้เนี่ยมันร้องไงดิแป๊บซี่เย็นชื่นใจ
แป๊บสี่เย็นชื่นใจ
เฮ้ยเผื่อจะประสานเสียงได้ดีนะเอามากัน อยู่ตรงนู้นปิโก้ตรงนู้น เดี๋ยวรับตัวปิโก้มาก่อน รับตัวปิโก้ก่อน ปิโก้เปล่งเสียงดิปิโก้ เปล่งเสียง
แป๊บสี่เย็นชื่นใจ
นี่ <laughs> ซี่โอเคเนี่ย
แป๊บสี่เย็นชื่นใจ
นี่ปิโก้แล้ว
แม่ชวบช่วยชากังเราอร่อยนะขอตังค์หน่อยแป๊บสี่แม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 ่ช่วยชากังเราแม่แม่แม่นะขอตังค์หน่อย
ขับร้องบนภูเขาหิมะ6 เผ่า ขับร้องกลางป่า 4,000 อ๋อนี่ก็จะได้แล้วนี่อันนี้ 1,900 แล้วผม ขับร้องป่าไม้ 2,000 โอเคได้ละได้ละ อุ้ยยาเอาตัวนี้ไปก่อนตัวนี้เด็ดตัวนี้เด็ดอายาอายา
แม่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 ชวบชวบแป๊บสี่เย็นชื่นใจ
เฮ้ยขับร้องละ
แม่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 ขอตังค์หน่อยเฉาก๊วยชากังเราอร่อยนะ
น่าจะเป็นกวางมูสเอากวาง <laughs> กวางเรนเดียกวางเรนเดียนี่ชื่อไอ้เทาแล้วนะ ตั้งชื่อมันเลยไอ้เทาอะ
เมาเมาวันนี้พี่เมา เมาเมาวันนี้พี่เมา
โอเคยืนยันไปรับตัวไอ้เทาก่อนแล้วบอกไอ้เทา
เมาเมาวันนี้พี่เมา
มา
เมาเมาวันนี้พี่เมา
มาอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อน
เมาวันนี้พี่แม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 ่เราอร่อยนะแม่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 ขอแม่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 เราอร่อยนะเมาวันนี้พี่เมา แม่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 
อย่าไปบอกความลับให้มันเด็ดขาดเดี๋ยวได้เสียใจ810อุ้ยนกแก้ว นกแก้วผมนกแก้วปากเหลืองแล้วกันนะชื่อปากเหลืองแล้วกันชื่ออะไรของพี่เนี่ยเอาชื่อปากเหลืองแล้วนะปากเหลือง หิวข้าวหิวข้าวจุงเบย หิวข้าวหิวข้าวจุงเบย ไปเรื่อย แล้วปากเหลืองแบบปากเหลือง ปากเหลืองเป่ง
หิวข้าวหิวข้าวจุงเบย
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าวอร่อยนะ
หิวข้าวจุงเบย
แม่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 ขอตังค์แม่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 เมาวันนี้พี่เมา
โพสท่ารันเวย์อยู่กลางทะเลสาบทำไมกันนะเอาน่าจะเป็นฟามิโก้ 1,000 บาทนี่นกฟามิโก้ ไอชมพูแล้วนะ นี่ชมพูเสียงของมันก็คือฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ลองดูลองดูลองดู
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
อยู่ตรงนี้เหรอ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
จะเป็นไร ราชาโจรสลัด
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
แม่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 พี่เขา
พี่เมา ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
แม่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 เอา
เอา
วันนี้พี่เมา
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
คงเป็นงานอดิเรกนะชอบลอยสูงๆแล้วมองทุกคนจากข้างบน น่าจะเป็นเหยี่ยวเนอะน่าจะเป็นเหยี่ยว ปัดโถไอ้อินซี <laughs> เดาก็ไม่ถูกอินซีเนอะชื่อนกอีก่อยเนาะฮะนกอีก่อยฉันจะเป็นราชา ไม่เอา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  ราชาดื่มเหล้าแล้วมันมีที่ไหนแล้ว
สู้ปรับปรับชวบชวบ
<laughs> ลองดูลองดู
สู้ปรับปรับชวบชวบ
เอามานี่มานี่ อ่ะตรงนี้นะผมเดี๋ยวรับตัวมาก่อน
ชวบชวบ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
สู้ปรับปรับชวบชวบ
กักเราอร่อยนะ เมาเมาวันนี้
สู้ปรับปรับชวบชวบจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ฉันจะเป็น
ผู้ชื่นชอบกวางเรนเดียร์เมื่อสวมชุดนี้สัตว์ทุกตัวจะส่งเสียงกวางเรนเดียร์นะผมมาสวมใส่
แม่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 
นะผมมา
เมาเมาวันนี้เมา วันนี้เมาวันนี้เมา เมาวันนี้
พอรู้ว่าไมเกรนเดี๋ยวขอพักเกมนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นต่อ เราไปเล่นเกมอื่นต่อนะครับเล่นเกมอื่นต่อนะครับ